กลับมาสนทนากันต่อนะครับ อยู่ในช่วงสนทนาของรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาวันนี้เรากำลังเจาะเข้าไปในรายละเอียดของนโยบายสุขภาพเชิงประชานิยมที่กำลังส่งปัญหาต่อผู้ที่ทำงานอยู่หลังบ้านหรือว่าทำงานอยู่เบื้องหลังนโยบายเหล่านี้นะครับ ตัวแทนที่มาพูดกับเราในรายการนะครับ คือแพทย์หญิงประชุมพรบูรณ์เจริญ ประธานสมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปหรือสพสทและเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลสุรินทร์ด้วยนะครับ จุดเปลี่ยนมีสองช่วงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอบอกนะครับ
ใช่
คือจากปี สี่ห้า
สี่ห้า
ที่เป็นนโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกโรคมาสู่ปี
สามสิบบาท
ห้าสิบ
ห้าศูนย์
ทั่วหน้าเลยทีนี้นโยบาย สุขภาพเชิงประชานิยมนะฮะก็คือรักษาฟรีเลยยกเลิกสามสิบ
ใช่ ยกเลิกสามสิบบาท
บาทไปและมีคดีที่บอกคือ
ร่อนพิบูล
ร่อนพิบูลเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับคนที่อยากจะ
เอ่อ ร่อนพิบูลเนี่ยมีการผ่าตัดคนไข้ไส้ติ่ง
อือฮึ
แล้วคนไข้ก็เสียชีวิต
ครับละฟ้องคุณหมอ
<coughs> แล้วก็มีการฟ้องร้องฟ้องคดีอาญา
อือฮึ ฟ้องคดีอาญา
แล้วก็มีการตัดสินโทษ
อือฮึ
ศาลชั้นต้นตัดสินให้จำคุก
อืม
แพทย์ทั่วประเทศเลยนะคะโรงพยาบาลที่ขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอำเภอทั้งหลายเนี่ย
อือฮึ
ก็ส่งต่อคนไข้กันชนิดที่ว่า <laughs> คือคืออันนี้มีตัวเลขยืนยันนะคะ จากหลายโรงพยาบาลก็คือคน
อืม เพราะเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าฟ้องได้ก็ต่อเมื่อถ้ายังไงนะฮะถ้าไม่พร้อมอุปกรณ์ไม่พร้อมยังไงนะฮะเงื่อนไขในการฟ้อง
อ่าใช่ คือคือถ้าถ้า ถ้าโรงพยาบาลมีการเดินสายของของแพทยสภาไปแจ้งกับทุกๆคนว่า
อ่าฮะ
ถ้าไม่พร้อมอย่ารักษานะ อาจถูกฟ้องได้
อืม อืม
ก็เลยส่งต่อกันชนิดที่แบบ ไม่อยากจะ
ก็เลยมาออยู่ที่ผมเห็นภาพเลยฮะมาออยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อ่า
แห่กันไปที่โรงพยาบาลจังหวัดใช่สามเท่าทันที
สามเท่าทันที
ในปีห้าสิบขึ้นห้าหนึ่งอ่ะสามเท่าทันทีแล้วไม่เคยลดอีกเลย
อืม อือฮึ อืมครับ
ไม่เคยลดลงเลย
นั่นเป็นนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหานะฮะจุดเปลี่ยนสองช่วงนะครับคุณหมอได้สรุปเป็นสไลด์มาให้เราได้ชมด้วยความจริงว่าปัญหาที่ว่ามันเกิดขึ้น
ใช่นั่นเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
จากนโยบายสุขภาพเชิงประชานิยมกับผู้ที่อยู่หน้างานเลยนี่นะฮะอยู่รับหน้าเลยนี่นะฮะเต็มๆเลยนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
สนองนโยบายเนี่ยคืออะไรบ้างไหนปัญหาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จากการที่คนไข้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะคนก็ไม่พอ
ฮะ ครับ
ผู้ที่ให้การบริการยังยังจำนวนเท่าเดิม zero growth
อือฮึ
เพราะนั้นเราต้องเอาเงินที่เรามีอยู่ที่เป็นเงินของโรงพยาบาลเนี่ย ที่เรียกว่าเงินบำรุงหรือเงินเก็บเนี่ยนะคะ ไปจ้างคนมา เพื่อรองรับงานที่เพิ่มอย่างรวดเร็วนั้น
อือฮึ
ทันที
อือฮึ
ก็ จ่ายเงินไปส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องรองรับภาระ
จ้างใครฮะในเมื่อในเมื่อจ้างเพิ่ม
จ้างพยาบาลจ้างสมัยนั้นแพทย์เราก็จ้างเพิ่มนะคะมีนะคะ
อ่าฮะจ้างเองโรงพยาบาลจ้างเองก็คือเพราะว่าเขา
จ้างเองจ้างเอง
zero growth
ใช่
แสดงว่าคนที่เข้ามาทำงานก็ไม่ได้เป็นข้าราชการอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ได้เป็นข้าราชการ เป็นลูกจ้าง
อืม อืม
ไม่ว่าจะแม้กระทั่งเป็นแพทย์ เป็นเภสัช เป็นพยาบาล
อ้าวแต่หน่วยเป็นหน่วยงานรัฐแล้วจ้างได้เหรอฮะ
ลูกจ้างทั้งนั้นเลย จะเอาเงินที่มีอยู่จ้างได้ค่ะอนุญาตให้จ้างได้
อ๋อ ครับครับอือฮึ
เพื่อเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ก้อนใหญ่มาก
อือฮึ อืม
ทั่วไปเลยทั้งประเทศเป็นอย่างนั้นหมด
ครับ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะคะโรงพยาบาลชุมชนก็เช่นกัน
อืม
ก็เจอเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาส่งต่อได้แต่โรงพยาบาลศูนย์ส่งต่อน้อยมากยากมาก
อือฮึ จะส่งต่อไปไหนครับ <chuckles> ถ้ามาถ้า
ส่งเข้ากรุงเทพมาส่วนใหญ่
อืม
ซึ่งมันลำบากคนไข้ก็ไม่อยากมาทีนี้
ครับ อืม
มันก็เกิดปัญหาขาดคนอย่างรุนแรง
อือฮึ
แล้วก็เริ่มขาดเงิน
อือฮึ
ส่วนหนึ่งเพราะไปจ้างอันนี้
อือฮึ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย
เอาไม่งั้นตอนแรกเงินนั้นเก็บไว้ทำอะไรฮะ
เงินพวกนั้นเราก็เอาไว้จ่ายค่า
เงิน
โอ ทีพยาบาลแพทย์พยาบาลที่ทำงานนอกเวลา
อืม ก่อนจากเดิมที่ไม่ได้จะเอามาจ้างนะฮะต่อก็ตอนนี้ต้องเอามาจ้างละอืมอืม
ใช่ก็ก็ ใช่แล้วค่ะเอาไว้ซื้อยาเนี่ย
อืม
หลักเลยคือซื้อยา
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินนั้นซื้อยา
ก็เป็นแบบว่าใช้ยามฉุกเฉินว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะครับ
ใช่และขณะเดียวกันคนไข้เยอะใช่ไหมคะเราใช้ยาเยอะขึ้นมาก
อือฮึ อืม
ก็ต้องซื้อยาเยอะขึ้นมาก
อืม
เออเงินก็ถูกใช้ไปแบบ แบบแบบฉุกเฉินต่อหน้าต่อตาเนี่ยภายในปีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเนี่ย
อืม อือฮึ
เยอะมาก
เอ้าแล้วเงินที่มาจากสปสชไม่มีให้เหรอฮะ
นั่นแหละค่ะก็เงินนั้นแหละที่ที่ว่าเอามาใช้ในการเนี้ย
อืมอืมอืม
กับเงินเก่าของเราที่ยังมีอยู่ก่อนมีสปสช
อืม
แต่มันหมดอ่ะ
อืมมันก็ไม่พออยู่ดี
เพราะ สปสชก็ซ้ำเติมเราด้วยการจ่ายเงินให้เราไม่ครบ
อ๋อเหรอฮะ
ตลอดเวลา
อืมเพราะอะไรฮะทำไมถึงจ่ายไม่ครบอะฮะ
เราก็ไม่ทราบเขาอ้างอย่างเดียวว่างบจำกัดมีแค่เนี้ย
อืม
งบปลายปิด
อืม
อ่างบมีเท่านี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเออก็ต้องก็มีเงินจ่ายเท่านี้ละ แต่จริงๆไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมแต่ว่า
อืม
เราได้รับเงินจากสปสชก็คือได้มาเพียงครึ่งเดียวอยู่ตลอดเวลาไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำบางปี
ของเงินที่ต้องจ่ายจริง
ของเงินที่ต้อง จ่ายจริงแต่เขาก็อ้างว่ามีแค่นี้
นี่นี่เป็นปัญหาของ
จ่ายเท่านี้ ทุกโรง
ทุกยืนยันได้เลยมีตัวเลขยืนยันได้เลยใช่ไหมไม่ใช่แค่โรงพยาบาลสุรินทร์ใช่ไหมครับผม
ยืนยันได้มีตัวเลขมีหลักฐาน ไม่ค่ะ
อือฮึ
ทุกโรง
อืม
ทุกโรงในที่นี้เหมือนรวมโรงพยาบาลชุมชนด้วยนะคะไม่ใช่แค่โรงพยาบาลจังหวัด
ครับครับครับ อืม
อืมก็ทำให้ทุกคนก็ล่มจมอย่างรวดเร็ว
อืม อืม
ถึงขั้นที่มีข่าวกันโรงพยาบาลเจ๊งในช่วงปีที่แล้วเนี่ย
อืมฮึอืมฮึ
เพราะมันถึงเวลาที่เป็นเช่นนั้นจริงๆ
อืม แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะที่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์
ตอนนี้ของโรงพยาบาลสุรินทร์นี่ยังอยู่ในกลุ่มที่ยังอยู่ได้ค่ะ
ฮะ
โรงพยาบาลสุรินทร์เป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่อยู่ในกลุ่มที่ยังไม่เจ๊ง
เพราะ
อืมอาจจะ
คนไข้น้อยลงสุขภาพดีขึ้นรักสุขภาพมากขึ้น
ไม่ไม่ ส่วนกลุ่มที่ไม่เจ๊งนี่
ไม่อยากทดลองแล้วว่าสุขภาพถ้วนหน้าเป็นยังไง
อาจจะเป็นเพราะประชากรจังหวัดเราเยอะมาก
แล้ว
มันทำให้เงินรายหัวที่เราได้มามันเยอะ
อ๋อ อืมครับ
แต่แต่อำเภอหรือจังหวัดที่เล็กๆเนี่ย
อืม
ตายเรียบ
อืม ตายเรียบนี่คือใช้ความว่าเจ๊งใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าผู้ป่วยเสียชีวิตใช่ไหมฮะอืมอืม
เจ๊งสนิทเลย ไม่ใช่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
คือยังมีตัวโรงพยาบาลอยู่มีหมออยู่มีพยาบาลอยู่แต่ยาไม่มีนะ
อ้าว
บริษัทยาไม่ส่งนะเพราะค้างหนี้เขาอะไรเงี้ย เข้าใจไหมคะ
อ๋อ อืมครับ
ก็ถือว่าตายแล้วล่ะถ้าโรงพยาบาลรักษาคนไข้ไม่มียาให้ก็ถือว่าตายแล้ว
ฮะ อืม
เราเราพากันเราพากันเป็นอย่างนั้นไป
ครับ อืม
เยอะมากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงพยาบาล
ครับ
ของรัฐ
ครับครับปัญหาเรื่องของบุคลากรละปัญหาเรื่องของงบประมาณละนะครับคุณภาพล่ะฮะ
อืม ใช่ เอ่อพอจะออกบอกได้ว่า <laughs> คุณภาพเนี่ยจริงๆมันเป็น แพทย์พยาบาลเนี่ยนะพยายามสุดชีวิต เท่าที่มีแรงหรือมีกำลังเงินหรือมีของอยู่เนี่ยเราจะทำให้ดีที่สุด
อืม
กับคนไข้ในเวลาที่อยู่ต่อหน้าเราตรงนั้น
อือฮึ
มันเป็นอย่างนั้น ไม่ว่ามันจะเจ๊งยังไงเราก็ทำให้เต็มที่อะค่ะ
อืม
เท่าที่เรามี
จรรยาบรรณและจิตวิญญาณ
อันนั้นมันเป็นไปเองนะคะโดยที่ว่าคนไข้ก็เลยไม่เคยรับรู้ว่า
อือฮึ อืม
โรงพยาบาลมีปัญหา
อืม
แล้วแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่มีปัญหาเนี่ยโรงพยาบาลที่ยังไม่มีก็ต้องเกลี่ยเงินไปช่วย
อืม
พิษณุโลกนี่เกลี่ยเงินข้ามไปช่วยอุ้มผางอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ข้ามจังหวัดไปเลยนะคะ
อือฮึส่งกันเองเหรอฮะหรือว่าช่วยกันเอง
ช่วยกันเองเพราะอยู่ในเขตเดียวกัน
อืมฮะ
ส่งเงินไปช่วยกันเกลี่ยเงินไปช่วยกันส่งยาไปช่วยกันแม้กระทั่งส่งหมอไปช่วยกันถ้าไม่พอเพราะอืม
อืม อืมอืม
เราทำอย่างนั้นจนทำให้ปัญหาที่มีเนี่ยไม่ถูกเปิด
อือฮึ
เหมือนกับ มันเอออยู่กันไปปีนี้ทำงี้ก่อนนะอยู่กันไปได้ ปัญหามันเลยสุมจนกระทั่งมันจะล้มคลืนทั้งระบบมันถึง โวยวายขึ้นมาเมื่อปีที่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งณเวลานี้ก็ยังยังไม่ได้แก้นะคะ
ครับ ครับครับครับคุณหมอมีตัวเลขอะไรมาให้เราดูมากมายเลยนี่ใช่ไหมครับผมฮะมันเมื่อกี้เราไปครบกันหรือยังฮะ
อืม มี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 เยอะมากเลย
เอ่อมีตัวเลขของโรงพยาบาลที่ยังไงนะฮะ
อ๋อ ที่ เรียกว่าขาดทุนก็ได้เนาะ
อ่าฮะครับ
ค่ะ แล้วก็มีมีครบเรื่องของบุคคลบุคลากรที่จ้างเพิ่มก็มี
ฮะ ลองไล่ไปเลยได้ไหมฮะให้เราเห็นปัญหาให้ครบกันก่อนดีไหมครับผมฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ฮะโรงพยาบาลที่ขาดทุนในปีห้าสอง อ่าถึงห้าสามอีกสองปีจะอีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแห่งแล้วครับ
อันนี้คือโรงพยาบาลที่เดี๋ยวนะคะ
ฮะ
นี่เป็นจำนวนโรงพยาบาลที่ขาดทุนปีห้าสอง
ครับ
ห้าสาม
ครับเรากำลังอยู่กันในปีห้าสี่นะฮะ
สีแดงนั่นนะคะ
อ่าฮะครับ
นั่นคือจำนวนโรงพยาบาลนะคะตัวเลขที่เห็น
อืม ครับ
เรามีโรงพยาบาลทั้งหมดแปดร้อยกว่าแห่ง
ฮะ
ขาดขาดทุนไปแล้วห้าร้อยกว่าแห่ง
ครับอืมฮะ และนี่คือ
อันนี้คือโรงพยาบาล จำนวนขาดทุนเฉลี่ยต่อโรงพยาบาลที่เอามาถัวกันหมดนะคะ
อ่าฮะ
ถัวทุกโรงเนี่ย มันดูเหมือนเล็กนะห้าจุดหกหก
ครับ
ล้านบาทต่อโรงอะ
อือฮึอือฮึ
แต่ความจริงมันไม่เท่ากันหรอกค่ะ
อันนี้คือเป็นค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ย
นะครับอืมอ่าฮะ
ต่อไปเลยค่ะ
ลองดูฮะ ครับผม
อันนี้ก็จะแยกตามชนิดโรงพยาบาล โรงพยาบาลรพชคือโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย
อ่าฮะ
สีแดงก็คือรายจ่าย สีเขียวคือรายรับ โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปก็เช่นกันนะคะ
ครับ
กลุ่มแท่งแรกเนี่ย โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปก็จะเห็นว่ารายจ่ายสูงลิ่ว รายรับครึ่งเดียวเอง
อืมฮึ
อืม
ครับนั่นคือโรงพยาบาลอ่าฮะ
โรงพยาบาลชุมชน ใช่ค่ะ
ทั่วไปกับโรงพยาบาลศูนย์นะฮะอ่ารายจ่ายเยอะใช่ไหมในกลุ่มแรกนะฮะครับครับ
รายรับน้อยลงแต่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันมากนะ แต่ยังไงก็ตาม
เพราะเขาส่งต่อไงฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ รายจ่ายเขาก็ยังมากกว่ารายรับอยู่ดี
ขนาดส่งต่อแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะโอเคอ่ะเห็นภาพนะฮะโอเค
อืม
โอ้โหเจ๊งเลยนะฮะ
ใช่ อันนี้คือตัวเลข
มี exclamation mark กี่ตัว
ตัวเลขปีห้าสาม อันนี้คือตัวเลขปีห้าสามปีเดียว
<laughs> ครับ
โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปสีแดงนั่นน่ะนะคะเราเรียกเก็บเงินจากสปสช
ฮะ
สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน เราได้รับเพียง หมื่นเจ็ดพัน
อืม
ขาดไปนั่นแหละค่ะ หมื่น ประมาณ หมื่นเก้าพัน เขาไม่จ่ายเรา
คือสามหมื่นเจ็ดเป็นจำนวนที่ควรจะต้องได้
ควรจะต้องได้ รักษาไปเรียบร้อยแล้ว ถึงได้เรียกเก็บ คนไข้ที่เราเรียกเก็บจากสปสชนี่ต้องรักษาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
อ๋อ
ถึงเรียกเก็บ
อ๋อ เอาแล้วเงินที่ว่าได้มาตามจำนวนหัวประชากรในแต่ละจังหวัดอันนั้นเป็นยังไงฮะ
เขาไปกองเอาไว้ที่ตรงกองกลางที่สปสช
อ๋อฮะ
รักษาเสร็จก็เรียกไป
แล้วเราเราเกินไหมล่ะฮะอย่างตัวเลขสามหมื่นเจ็ดพันล้านที่ว่าเนี่ย
สามหมื่นเจ็ดพัน คือเรารักษาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับแต่เกินโควต้าจังหวัดเราไหมอะฮะ
อ๋อ อันนี้คือรวมทั้งทั้งประเทศนะคะ โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลไปทั้งประเทศ
อืมอืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
แล้วเรียกเก็บเสร็จกลับมา หมื่นเจ็ดพัน
อืมเอาแล้วแล้วคือยังไงฮะเขามีเงินไหมฮะ
เขามีแต่ว่าไม่รู้ทำไมเขาไม่จ่าย จ่ายไม่ครบ เราก็ไม่ทราบเหตุผลของเขา เราก็ได้แต่ทวงไปแย้งไปเขาก็มันก็จะมีเหตุผลต่างๆนานา เช่น คีย์ข้อมูลผิด คีย์ข้อมูลไม่ครบ คีย์ข้อมูลไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
หรืออื่นๆคือไม่มี
อืม
ก็ให้แค่นี้ แล้วก็บอกว่า เออเออมันเป็น global budget มันเป็นงบที่จำกัด บอกแค่นี้
อืม global budget เหรอฮะ
global budget
อืม
เขาจะอ้างคำนี้
มันแปลว่าอะไรฮะสำหรับคนทั่วไป ที่จะเข้าใจคำคำนี้
global budget ก็คือ
global budget โดยรวมอ๋อ
งบจำกัดก้อนหนึ่งให้มาทั้งปีเท่านี้
อือหือ
เพราะฉะนั้นก็ได้เท่านี้แหละ
อืม
จะเรียกมาเท่าไหร่ก็ตามเงินมีแค่นี้
อืมครับสไลด์เรามีต่อไหมฮะ
มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูสไลด์ต่อไปนะฮะเพื่อจะได้เห็นภาพของอ่าปัญหาความจริงเดี๋ยวเรากลับมาชมสไลด์ของปัญหาที่เหลือกันก่อนนะครับเพราะว่ายังไงแล้วก็ตามเนี่ยเราไม่ใช่มีแต่ปัญหามานำเสนอนะครับในวันนี้เรายังจะไปพูดคุยกับคุณหมอในเรื่องของข้อเสนอแนะด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าควรจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับในเรื่องของปัญหางบประมาณที่นอกจากจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการให้บริการตามนโยบายสุขภาพเชิงประชานิยมหรือว่ารับประกันสุขภาพกันระบบสุขภาพทั่วหน้าแล้วนี่นะครับยังมีข้อเสนอแนะด้วยเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาดูปัญหาที่เหลืออยู่ของการใช้นโยบายนี้ครับ
อืม